กองที่สองครับคือตัว RMF นะครับที่เป็น China Technology นะครับตัวนี้เองต้องบอกว่า สิ่งที่เราแนะนำครับจะแตกต่างจากกองทุนอื่นๆคืออยากให้มองมุมนี้ครับว่าหลายๆท่านผมเชื่อว่าในพอร์ตของทุกท่านเองไม่ว่าจะเป็นกองทุนปกติหรือ RMF เนี่ยทุกท่านจะมีหุ้นอเมริกาและหนึ่งในนั้นก็จะเป็นหุ้นที่มีกลุ่มเทคโนโลยีที่เป็น ยู เอส ยู เอส Tech ค่อนข้างเยอะแล้ว นะครับและปัจจุบันหลายๆท่านน่าจะมีกำไรหรือว่ามีสัดส่วนของเอ่อเนื่องจาก เอ็น เอ วี มันเติบโตขึ้นมากเนี่ยท่านอาจจะมี exposure ในหุ้น ยู เอส Tech ค่อนข้างมาก แล้วก็มีกำไรอยู่ สิ่งที่อยากชวนแนะนำก็คือว่าทำกำทำการขายทำกำไรหรือ trim กำไรออกมาแล้วเข้าสู่ China Technology นะครับเดี๋ยวด้วยเหตุผลเนี่ยผมจะบอกว่า ทำไมถึงแนะนำกองทุน China Technology นะครับ อย่างแรกนะครับปัจจัยพื้นฐาน นะครับก็คือ เอ ไอ Plus Initiative นะครับยุทธศาสตร์ระดับชาติของจีนตัวนี้จะเป็นตัวที่เราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วว่าจีนเอาจริงนะครับด้าน เอ ไอ นะครับพยายามสร้าง ecosystem ทางด้านเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยมาสู้กับสหรัฐ นะครับจะมี เอ ไอ Plus ที่ตอบโจทย์ในหลายๆด้านนะครับเวลาอาจจะน้อยเดี๋ยวอาจจะผ่านไปเร็วนะครับเดี๋ยวเอกสารอาจจะท่านอาจจะติดตามนะครับจากทาง WealthMagik เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ผมมีพัฒนาการ เอ ไอ อาจจะขอแค่บางข้อนะครับ อย่าง เอ ไอ โมเดลปัจจุบันของจีนเนี่ยนะครับจะเริ่มเห็นมากขึ้นว่ามีการใช้ชิปในประเทศ จีนเองจีนผลิตเองใช้เอง นะครับแล้วก็ฐานลูกค้า Data Center ของจีนเติบโตมากขึ้น และอีกอันหนึ่งก็คือ roadmap ของ Huawei ครับ Huawei เนี่ยเพิ่งประกาศ roadmap ในการท้าชนกับ NVIDIA นะครับเขามีตัว Super พี โอ ดี หรือว่าตัวที่เป็น cluster เนี่ยในการรวมชิป เอ ไอ ของจีนด้วยกันเนี่ยซึ่งท้าชน NVIDIA ในแง่ของการพลังการประมวลผล นะครับเพราะฉะนั้นเขากำลังสู้กันอยู่ เขากำลังจะเติบโตด้วยวิธีนี้ด้วยตัวของเขาเองนะครับแล้วก็การลงทุนใน CAPEX ด้าน เอ ไอ ของจีนก็กำลังเติบโตขึ้น นะครับอ่านี่คือภาพที่เห็นว่าฝั่ง ยู เอส รู้แล้วว่า Hyperscaler หรือ Big Tech ทั้งหลายของ ยู เอส ลงทุนมหาศาลในการเติบโตด้าน เอ ไอ จีนก็มีเช่นกันนะครับ อ่าอันนี้เป็นรูปให้เห็นว่าด้านนี้ครับคือ Index เรื่องการวัดความฉลาดของ เอ ไอ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วด้านด้านซ้ายคือคนที่ฉลาดมาก เอ ไอ โมเดลที่ฉลาด นะครับแล้วก็ไล่เรียงมานะครับส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งตะวันตกที่ยังนำหน้าอยู่ต้องบอกว่า เอ ไอ ของจีนตามหลังนะครับแต่เริ่มช่องช่องว่างหรือ แกปตรงนี้มันแคบลงเรื่อยๆ จะมีเห็นตั้งตัว Alibaba นะครับตรงกลางๆหรือว่าตัว DeepSeek นะครับที่ ความสามารถมันอยู่ระดับที่กลางๆนะครับแต่ว่ากำลังจะไล่ทัน นะครับภาพนี้นะครับคือเห็นว่ากรอบด้านบนนะครับแกนแนวตั้งคือความฉลาดเมื่อสักครู่แกนแนวนอนก็คือประสิทธิภาพหรือว่าการใช้พลังงานอย่างที่เราเคยได้ยินข่าวว่า DeepSeek มาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าการใช้ การประหยัดพลังงานเนี่ยมันทำได้ดีในแง่นี้เราต้องการไปสู่quadrant ด้านซ้ายบนนะครับของจีนเนี่ยก็คือมี DeepSeek กับตัวที่เป็น Alibaba เนี่ยมันจะพยายามพัฒนามากขึ้นนะครับเพื่อไปสู่จุดที่เข้าสู่quadrant บนนะครับด้านประสิทธิภาพ นะครับอ่ะด้าน valuation ครับ valuation ของเอ่อ tech จีนนะครับยังถูกเมื่อเทียบกับตัว NASDAQ หนึ่งร้อย นะครับ อ่าสุดท้ายคือเรื่องของกองทุนนะครับกองทุนเป็นกองทุน feeder fund ครับลงทุนในกองทุนหลักชื่อ Invesco China Technology อี ที เอฟ นะครับตัวย่อคือ ซี คิว คิว ซี คิว คิว นะครับในตลาดสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เป็นการลงทุนใน อี ที เอฟ ที่ล้อตามดัชนีชื่อ ฟุตซี่ China นะครับ Inclusion A Share Index ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่ามีหลักๆหุ้นนี้เอ่อก็ Index นี้หรือกองทุนนี้ลงทุนในหุ้นที่เป็น H share หรือหุ้นที่อยู่ในฮ่องกงนะครับสัดส่วนเยอะสามารถแต่สามารถลง A share ได้ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จำนวนหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตัว ครับอ่ะสุดท้ายนี่เรื่องของหน้าหน้าหุ้นนะครับจะเป็นหุ้นจีนที่เรารู้จักกันดีๆเอ่อเป็นเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดของจีนเลย Big Tech ของจีนนะครับไม่ว่าจะเป็น Tencent ปิ่นตัวตัวหรือว่าเหมยถวนนะครับพวกนี้ก็คืออยู่ในกองทุนนี้นะครับ สำหรับผลการงานก็จะเป็นไปตามตัว benchmark นะครับงั้นก็ฝากเพียงเท่านี้ครับสำหรับ SCBAM นะครับ